こんにちは皆さん私は Akyu Dreamcast です สวัสดีครับ วันนี้ผม Akyu Dreamcast จะมา cast เกม Mad Father ตามที่สัญญาไว้นะครับผมแหมไม่ได้ cast ไปตั้งนานนะครับ โอเคเรามาเริ่มเกมกันดีกว่าครับ รู้สึกว่าธีมเพลงนี้จะชื่อธีมเพลงว่า เอ่อ อะไรโอดอเนี่ยแหละครับ แปลว่าตุ๊กตาเก่าครับ อายะโอดอหรือเปล่าไม่แน่ใจผมเริ่มลืมไปแล้ว แต่มันคืออะไรที่มันโอโอดอครับ โอดอตุ๊กตาเก่าอะครับ ไอ้แรกๆก็พออยู่หรอกนะทำไมเริ่มเป็นฮาโลวีนนะเนี่ย สยองเลยฮาโลวีน อีกนานอีกนานกว่าจะฮาโลวีน ครับผม นั่งรอต่อไปผมก็รอภาคครับ <laughs> น่าจะมาแล้วมั้งครับ เฮ้ย โหตกใจหมดโอ้ย ผมนึกว่าอายะถือมีดอยู่ ตกใจนึกว่าเล่นเกมผิด นึกว่าเล่นเกม ยาเดเละ โอ้ อ่ะเราจะมาแล้วมั้งครับ Mad Father พ่อบ้า ให้เสียงภาษาไทยโดย Akyu Dreamcast หรือข้าพเจ้านี่เองค่ะ หาไปไหนเนี่ย อ๋อ กดแซดได้ดีกว่า <laughs> Northern Germany อ๋อ ที่เยอรมันตะที่เยอรมัน ที่เยอรมันตะวัน ที่ทางเยอรมันตอนเหนือบ้านของเดวิส พ่อพ่อคะ พ่ออยู่อยู่หรือเปล่าคะเอาคุณพ่ออายะ กี่ครั้งแล้วที่ฉันบอกกับคุณว่าห้ามลงมาที่นี่ขอโทษครับคุณพ่อ แต่อืม หนูกลัวที่จะนอนคนเดียวค่ะอายะ ไม่ต้องห่วงคุณไม่ได้อยู่ตรงเดียวหรอก อ๋อ บอกว่าแม่จะอยู่ข้างๆลูกเสมอคุณแม่นะครับคุณแม่ เธอจะคอยดูแลเธอเสมออายะโอเคนะอ่ะตอนนี้ก็กลับที่เตียงแล้วค่ะคุณพ่อเด็กดี พ่อพรุ่งนี้ใช่ วันครบรอบ วันตายของแม่ พวกเราจะไปที่สุสานด้วยกันนะ ค่ะ โอเค ตอนนี้ก็กลับไปที่เตียงแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอซะ ค่ะ อย่าหยุด ไม่อย่าช่วยด้วย โอ้ยสยองว่ะโอ้ย I know father secret ฉันรู้ความลับของพ่อ พ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาชอบที่จะทำเลยนะครับเสียงดังข้างหูเลยเสียงไมค์จะเบาไปเปล่าไม่แน่ใจ โอเค เขาชอบทำการทดลองค้นคว้าจึงจะ จึง จึงมักจะเก็บตัวอยู่ใน ห้องใต้ดินและฉันมักจะได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างในจากแลบนั้นมันเป็นเสียงของสัตว์และเสียงกรีดร้องของมนุษย์ ตั้งแต่ยังเด็กฉันรู้การกระทำของคุณพ่อว่าเขาทำอะไร เพราะฉะนั้นฉันจึงทำเป็นมองไม่เห็นทำเป็นไม่รู้ แล้วก็ทำเป็นไม่ได้ยินหรือรับรู้อะไรทั้งสิ้น ฉันทำเป็นเมินตลอดเวลาเพราะว่าฉันรักคุณพ่อรักตรงไหนวะนั่นงงเป๊กเลย และนั่นก็ไม่ใช่ความลับอย่างเดียวที่ฉันรู้เมื่อแม่และฉัน เอ่อ ไม่ได้อยู่รอบๆหา เมื่อไหร่ที่แม่และฉันไม่ได้อยู่รอบตัวเขา กับผู้ช่วยของเขา มันจะมีใบอะไรอย่างเนี้ย ไฟล์ simple ตัวอย่างดีนี่ ไปไม่ค่อยออกฮะ ไม่ก็สามารถรอได้เอาเถอะมาเรียด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เธอ เธอกลัวเธอคนนั้นกลัวความสัมพันธ์ของพวกเรานะคะหืม อะไรอีกล่ะ ฉันไม่ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ เอ่อความสัมพันธ์เออวันนี้ผมก็ไม่แน่ไม่ไม่รู้จะว่า จะแปลงไงแต่ที่แน่สิ่งเนี้ยอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะจะสิบเอ็ดแล้ว ก็น่าจะเป็นช่วง ปัญหาของชีวิตนะนะ เออก็ใจดีก็ใจดีกับเธอไว้แล้วกัน ทำให้เธอได้ใจว่า เอ๊ะทำให้ทำให้มั่นใจว่าเธอจะไม่ได้รับอันตราย เพราะเธอคือ เอ่อ ของรักของหวงของฉันที่สุด คือพูดง่ายรักลูกมากเลยอะ เสียงอะไรอ่ะ นี่เที่ยงคืนแล้ว วันนี้คือวันที่แม่ไปสวรรค์ แม่คะ โอ้โห ฉันไม่สามารถที่จะ นอนหลับแล้วได้ฉันฉันไม่ฉันนอนไม่หลับทุกเมื่อเมื่อฉันคิดถึงแม่ เนอร์เซอรี่ อ๋อเข้าไปแล้วแล้วไปทางไหนต่อดีเนี่ย ตัวอคอร์ตัวอคอร์ รูปของคุณแม่ แม่ อืม ฉันทำยังไงดีคุณแม่ฉันรักพ่อนะแต่ แต่เธอทำให้ฉันกลัวเธอมักจะมองฉันด้วยสายตาอย่างนั้นฉันเกลียดเธอแต่ฉันรู้ว่าคุณพ่อ ชอบเธอ ถ้าพ่อและเธอคนนั้นน่ะแต่งงานกันฉันเดาว่า เธอคนนั้นน่ะจะต้องเป็นแม่ของฉันฉันไม่อยากจะ ฉันไม่ฉัน ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอเป็นแม่ของฉันฉันไม่อยากมีแม่ใหม่ นี่นี่คือแม่คนเดียว คนเดียวบนโลกใบนี้สำหรับฉันคุณแม่ ทำไมเธอถึงทำทำไมท่านทำไมคุณถึงต้องจากไปล่ะ ดูสอตุ๊กตาของลองหวง ตุ๊กตาที่ได้จากพ่อมันทั้งเก่าแล้วก็ฉีกขาดไปเยอะ มาอีกแล้วครับป้าตามหลัง เซฟไม่ได้ซะด้วย จะเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ย ฉันซื้อมาฉันซื้อมาให้คุณไปสำหรับของขวัญนะอายะ เย้ตุ๊กตา ขอบคุณครับพ่อ โอ้ตุ๊กตาสวยจังเลย มันเหมือนจริงมากเลยอ่ะ อืม ดูฟหรือเฮดดี้แบร์สีของเราของห่วงไม่มีอะไรบ้าง The Dark Quintet หืม ไม่มีอะไรเลย The Red Eye Stranger เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด นี่มาสิ่งบางอย่างหล่นมา ของคอนเทนเนอร์ มันคืออะไร นี่อะไรกันเนี่ย ได้เพชร อ่าเขาจะอธิบายแล้วครับผม Gems are hidden in various places. Some require doing special events to get. You can see your gem call on the menu. Find them all and คืออันนี้เขาจะบอกว่าเพชรอาจจะซ่อนอยู่ในสถานที่แห่งนี้แหละ ซ่อนอยู่ในบ้านเนี่ย แต่ว่าจะมี quest บาง quest อะที่เราจะต้องทำอะเป็น quest special ที่บอกว่าเราจะได้เพชรนั้นมา ถ้าหาก เออคุณสามารถ เออเห็นจำนวน gem ที่คุณเก็บได้อะอยู่อยู่ในเมนู หามันหามันให้เจอและและอะไร ผมบอกให้ and get some special end แปลกันเองนะครับ and get some special end นะครับผม โอเค Snowball the pet rabbit Snowball สัตว์เลี้ยงตุ๊กตาสัตว์เลี้ยง เสียงอะไรวะ พื้นนี่รู้สึกหนาวเย็นไปหมดเลย ฉันรู้สึกกลัว ฉันควรจะกลับไปที่เตียงนะราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิเนไซเดสเสียงอะไรเนี่ยคุณร้องเพลงเพราะจังเลยนะอายะขอต้องพูดว่าลูกลูก คุณพ่อ คุณดูมาดูทางนี้สิ แป๊บเดียวนะ ขอ อ่า ขอบุพเพน่าจะอะไรนิดนิดนึง อ่า ในสุดก็เสร็จหืมมงกุฎดอกไม้เหรอ อืมแล้วแล้ว it look good to on me อ๋อ มันดูดีไหมเออ ใช่ ฉันคิดว่ามันเหมาะสำหรับคุณเลยล่ะ เย้ หมุนรอบๆสักที ขอบคุณครับพ่อ เออ ฉัน ฉันขอโทษเลยนะที่แบบว่าไม่สามารถเล่นกับเธอได้ตลอดเวลานะพ่อ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันดีใจที่สามารถเล่นกับคุณได้ในวันนี้นะครับพ่อ โอ้ เฮ้ยพวกคุณเล่นกันอยู่เหรอคะเนี่ย แม่ ดูสิ คุณพ่อทำมงกุฎดอกไม้ให้ฉันด้วยล่ะ โอ้โหมันพิเศษมากเลย ดูดีมากเลยนะอายะ แล้วคุณจะ เออเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วเธอแล้วลูกเล่นกับเขาทั้งทั้งวันเลยเหรอ ใช่ พวกเราควรทำอีกนะพ่อ ใช่พวกเราควรทำอย่างนั้น ต่อไปแม่น่าจะมาร่วมวงด้วยนะ เออก็ดีค่ะ ฉันจะทำอย่างนั้นนะคะ <coughs> คุณแม่ เออเออไม่เออขอโทษด้วยนะ แต่ไว้คราวหน้าแล้วกัน อย่าฝืนตัวเองไปหน่อยเลย มันถ้าถ้าคุณไม่ได้รู้สึกดีนะ มา แล้วก็ ไปเอายากลับมาเรียแล้วกันนะ มันน่าจะทำให้คุณดีขึ้น ไม่ ฉันสามารถ ฝืนตัวเองได้ มอม แม่ คุณบาดเจ็บเหรอ คุณโอเคไหม ขอโทษที่ทำให้เธอต้องเป็นห่วงนะ ฉันสบายดี อย่าเป็นห่วงไปเลยขอร้อง อายะ รอยยิ้มของคุณอ่ะ อ่ะไม่ เอ้ยรอยรอยยิ้มของโลกอ่ะทำไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับขโมยขมวล แต่ถ้าหาก ฉันไม่สามารถเห็นรอยยิ้มของคุณได้อ่ะ มันก็ทำให้ฉันรู้สึกเป็นห่วงด้วยเช่นกัน แม่ โอเค ตอนนี้ก็กลับไปทานอาหารมื้อเย็นได้ละ ฉันทำแฮมเบอร์เกอร์สเต็กสำหรับคืนนี้นะ ผมชอบคุณเลยนะ อายะ เย้ ฉันชอบแฮมเบอร์เกอร์ของคุณแม่ ใช่ไหมคุณพ่อ <laughs> จริงๆด้วย แฮมเบอร์เกอร์ของเธอนี่สุดยอดที่สุดในโลกเลยแหละ พวกเรามีความสุขมากตั้งแต่ตอนนั้น แต่พอมาเรียมาแต่ อย่างไรก็ตาม พวกเราสามคนก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุข แต่เมื่อคุณแม่ตายไปจาก เอ่อเพราะอาการป่วยไข้ครับ ความสุข ความความสุขที่พวกเราได้ได้มาก็ ก็ มาลายหายไปเป็นไปโบเบ เอ้ย ฮะ เสียเสียงกรีดร้องนั่งคุณพ่อ เป็นสิ่งบางอย่างเกิด เกิดขึ้นของพ่อฉันควรจะไปหาคุณพ่อแล้วตอนนี้ โอ้ โอ้บออ๋อยังไม่ต้องใช้เสื้อมังบอ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มันเสียงอะไรอ่ะมันเสียงอะไร เอ้ย ไม่ ไม่อย่าอย่าเข้ามา ทางนี้ เป็นใครน่ะ มาทางนี้เร็ว มีบางคน อยู่ที่นั่น
誰？
คุณเป็นใครอ่ะทางนี้หืมใคร มาอยู่กับฉัน ฉันบอกว่าให้มาทางนี้ยาย โอ้ ยา ปิดฟง เป็นใครอ่ะ มีหนังสือที่น่าสนใจหลายๆเล่มเลยฮะที่นี่น่ะ คุณชอบหนังสือใช่ไหมหืมที่รักคุณเป็นใครคะ ตอนนี้ ก็อย่าว่าเลยเลยฉันน่าจะเป็นเหมือนเซลแมนเซลแมนเหรอ ฮะโอ้ ให้ฉันว่าโอ๊กนะฉันหวังว่า ฉันหวัง ฉันหวังว่าจะมา สำนวนภาษาอังกฤษอะ I hope to get to know you ฉันดีใจที่ได้ อ๋อ ประมาณว่ายินดีที่ได้รู้จัก คอมีโอน เรียกฉันว่าโอนยินดีที่ได้รู้จัก เอ่อแม่สาวน้อย เอ่อ แต่ที่นี่ก็รู้สึกว่าจะมีเสียง เอ่อ ปัญหาเกิดขึ้นนะ ที่คิดว่ามีศพไอ้ลอริเตอร์นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ มีศพแบบว่ามาเดินทัวร์ บ้านทั้งนั้น ศพเหรอ แล้ว หมายถึง พวกสัตว์ประหลาดที่อยู่ข้างหลังใช่ไหม มันเหมือนมันเหมือนสัตว์ประหลาดที่อยู่ในนิทานเลยอะ ว่าแต่ทำไม monster ถึงมาอย่างนั้นล่ะ ก็มันเป็นเพราะคำสาปไงล่ะ สิ่งที่ อะไรที่คุณเจอจาก อ๋อ ศพที่คุณเห็นอะมันเป็นผลงานวิจัยจากคุณพ่อเธออะ คนที่ตายไปแล้วอะ ด้วยความโกรธที่สะสม แล้ว อ๋อ มัน มันทำให้คำสาปเกิดขึ้น เพื่อที่จะมาแก้แค้นของเธอแน่นอน ฮะ สรุปคือคุณพ่อจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นเธอต้องไปช่วยเขาทำไมทำงั้นล่ะ เพื่อที่จะบรรลุวัตถุประสงค์เขา เขาได้ฆ่าผู้คนไปมากมายเพื่อการสนองของเขา นี่มันเป็นอะไรอะกับตอบสนองเหรอ คุณจะต้อง คุณจะต้อง คุณจะต้องจดจำไว้ว่า ตอนเนี้ย เนี่ยมันคือธรรมชาติของของพ่อของคุณ แล้วคุณคิดจะช่วยเขาอีกเหรอ เดี๋ยวจะไปช่วยอยู่นะครับ โอ้โหหวังว่าเธอน่าจะยังไม่แน่ ยังจะไม่น่าจะเข้าใจตอนตอนนี้นะ คุณพ่อ คุณพ่อจะใจดีกับฉัน คุณพ่อจะใจดีกับฉันเสมอ นี่คือสิ่งที่ นี่เขาคือพ่อคนเดียวของฉันที่ฉันมี และ ฉันสัญญากับแม่เราด้วยเช่นกัน ดวงตาสีแดงของผู้ของของของผู้แปลกหน้าได้ให้พลัง ให้กับแจ็คเกี่ยวกับการสาปผู้อื่น และแจ็คก็พูดว่าขอบคุณโอ้โอ้โหกด enter ไปไม่รู้เรื่องเลย อ่าแม่ หืมอะไรเหรออายะ คุณพ่อทำอะไรข้างล่างทุกๆครั้งเลยอะคะ มันเป็นงานที่ซับซ้อนน่ะ คุณน่าจะเข้าใจตอนที่คุณเอ่อโตขึ้นแล้วนะอายะ ฉันอยากจะโตขึ้นเร็วๆจังค่ะ อายะ ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เธอไม่ควรจะเกลียดคุณพ่อนะ แม่เกิดอะไรขึ้นเหรอ แน่นอน ฉันจะไม่มีทางเกลียดพ่อเกลียดพ่อ ฉันรู้ แม่ คุณไม่ชอบพ่องั้น <laughs> คุณไม่ชอบพ่องั้นเหรอ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันก็เหมือนกับคุณแหละอายะ รักคุณพ่อมากเหมือนกัน ฮิว เขาถึงแม้ว่าจะ เอ่อ อะไรวะ ทำมาเถอะ สัญญานะ อืม โอเค เข้าเรื่องกันต่อ มาบอก แม่บอกว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ฉันจะรักพ่องั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะไปช่วยคุณพ่อ อีกางั้นเหรอ โอเค อ่า สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็ขอปิดการแคสเกมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าให้ผมเดาเวลานะครับ เวลาก็น่าจะล่วงเลยประมาณ น่าจะไม่ถึงสิบนาทีอะครับ แต่ว่าก็คงจะเป็นระยะ เวลานานอยู่ระยะหนึ่งแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ อาริกาโตโกไซมัส ไซโยนาระ มินาซัง。